สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี วัชโคจกรเนาะตอนนี้สาวทองกสิมาเบิ่งรถเข็นให้น้องน้ำพิงเนาะ พอดีเห็นสาวบุญเพิ่นมาอยู่นี่เนาะ สบายดีสาวบุญ สบายดีสบาย
ตามเพื่อนเด้อตามเพื่อนเด้อชาวทอง
ข่อยบ่ตำแล้วเพิ่นได้สิตำข่อย
ไอ้คือ หำน้อยเลย โมเมนต์หำน้อยเห็ดสวยๆดิ
อ๋อแมนแมนอัน
ใส่ไปเห็ด
ลูกลูกแล้วบ่ลูกเจ้าบ่ อ๋อ เจ้าจะมักสีใดสาวบุญ
ยังนี่
ฮะ
เพิ่นข่อยมาเบิ่งนี่
เอิ้นจะมาเบิ่งว่าเจ้าเป็นใจเจ้าเจ้ามักสีหยังวะข่อยให้เจ้าเลือกซอย
ใจข่อยบ่
แมน
มันมีจักสีแล้วล่ะ โอ้สอง
มีสองสี
โอ้ไปว่าบ่ไป ใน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 
มีสองสีพัดนั่นน่ะอันนั้นน่ะมีสีแดงพร้อมบ่ แต่ว่าบ่มีหลังคามัน จะสีชื่อล่มกลาง
นี่มีร่มเลยบ่
<laughs> แม่นอันนี้สิมีแนวแบบกวบจังซี่
ไม่ใจข่อยบ่
แม่นจะมักสีใด สีฟ้าบ่งามเนาะ
โอ้ยของอัน ลูกบอจอดอะไร
อ๋อ ลูกลูกถ้าข่อยซื้อให้เจ้านี่ลูกเจ้าสิเอาอยู่บ่
สร้างว่าวเลย
<laughs>
เดี๋ยวว่าน่ะจะว่าใช่ไหมพี่จะว่าหยอกกันแบบนี้นี่
อะ พอดีข่อย ถ้าถ้าซื้อให้เจ้าลูกเจ้าสิอยู่อยู่บ่นี่
ฮะ
ลูกเจ้าสิอยู่อยู่บ่
ว่าเลย ว่าชื่อไห้กันคอยกับสิพยายามนั่นน่ะ
อะ สิผูกไว้บ่นะ <laughs> ถ้าซื้อไว้ก็สิผูกไว้เพิ่นว่าเนาะ มักบ่
โดยถ้าว่าใจข่อยข่อยมักสีนี้
เออแบบมีร่มพร้อมลองนั่งดูฮะได้บ่
สิบอกว่าลูกสิเนาะ
<laughs> เสือเจ้าคืองามใช่ปะชื่อใช่ปะ
สามปีได้เสียตอนนี้นะ
บ่
แม่
งามเลย
ชื่อแต่โหลดแล้วชื่อพ่อมก็สบายของสบายนี่ตัวนึงนี่
อืม
สามปีแล้ว
โอ้ยังนี่ <laughs> ต้นต้น
โอ้มาของยาวคนวะ
โอ้
ยังเจ้าเอ้ยข่อยมาเบิ่งยังนี่นะ
เออจะมาเบิ้งมาเลือกซอยว่ะ
ชื่อว่าน้องสถิตบ่ได้นะ
<laughs> นอกจากทิศกี่บาทเดียวเนาะ มันมีหม่องใส่ใส่นมพร้อมเนาะ
นี่วะ
อันนี้ฮะหม่องใส่อันนี้วางกวดนมอันนี้
ข่อยบ่ทา
เจ้าจะจะลองเข็นมั้งเนาะฮะ เจ้าเจ้าบ่ไปเลือกเลือกอันใหม่ว่ารถถกรถถีบไปซะเจ้าบ่อยากเบิ่งบ่ <laughs> เป็นได้สะบุญ คืออยู่ <laughs> ไปไปอ้างพ่อคนนู้นฮะใช่พ่อคนน่ะ แบบว่าให้เลือกซอยให้ดอก
ว่าบ่ถามกันที่ว่าให้เขียนนี่ชื่อให้ไผนี่นะ
เอาให้ไผก็ย้ายเจ้าเขียนเบิ่ง ยืมเด้อแป๊บหนึ่งไหมค่ะ
นี่แล้วแจ้งตำรวจจับยอดเขียนรถเขาออกมาจาก
<laughs> ยืมยืมก้อนยืมก้อน ไปหาพ่อต้องมี งามว่าดิ
งามบ่ จังว่าสะดองให้เขายุ่งออกมา
สบายดีว่าทองมี
อยู่ไหนนี่
ก็ให้ชาวบุญเลือก
ว่า
อ่าเห็นว่าในทมันยังกล้องให้เจ้าอยู่อ่ะ
ได้สบายดีแล้ว
เด้อ เด้อ
เมื่อแต่โดดใช้รถเข็น
โอ้ว่า
มัก
เพิ่นเอิ้นมาแล้วนะมานี่มานี่คิดว่าเพิ่นมีหยังมีหยังได้มานี่มานี่
ขับแทะนี่บ่
เห็นเห็นเพิ่นพอดีนะ
โดย แม่น
ขัดเลย
คักบ่
เรียก
น้ำพิงนั่งได้อยู่บ่นี่ถ้าข่อยซื้อให้นี่
ได้เลยนะ
บ่บ่บ่ได้ก็สิบ่ได้ก็สิมัดเอาไว้
บ่ได้ก็ตั้งได้นะข่อย
บ่ได้ก็บ่ได้ไว้ก่อนน่ะ
แม่น
เออ
แบบมองตั้ง
สีเพิ่นน่ะมักสี
ไปเบิ่งว่า
เออ
มีมีสีดำไหมพอ
มันมีสีหยัง
สีดำสีดำ เฉพาะอันนี้มันซื่อๆนะ <laughs> พอ พอกับแม่สิสิจูงรถได้เนาะไป
นี่ก็
ฮะ รถถีบนะ เจ้าจะไปยังเจ้านะ
เอาไปขี่เพื่อนอ่ะ
รถ รถใส่รีโมทผู้เจ้ายังอยากได้รถถีบ
เมื่อบ่หมักเด้เอาออกตัวนี้อันนี้เป็นคิวพร้อมดิ
อันผัดผัดใหญ่แล้วก็ออกได้บ่นี่
ปั่นนี่ ไงก็เอาตัวนี้ออกก็ได้มันมันปั่นได้ดิ
อ่า
อยู่หลุมก็มีบอล
อันเย็บมาเนาะอันเย็บมา อันเหยียบ
อะไรนี่
อืม
อันนี้บอก ค่าค่าฉันหาค่าจะหกแสนก็ได้ตาม
อืม
หกแสนพันกว่า พัน
โดยพันปลาย
ว่าพันกว่าเนาะหกแสนกับพันพันปลาย
แมน
ในห้างนี่เอิ้นเท่าไหร่ก็หกแสนเท่าไหร่นี่ หกแสนหา หกแสนห้า
เดือนหน้าเป็นรถ
หกแสนกว่า
โน้ข่อยข่อยข่อยแล้วรถเอง
อ๋อ
ก็ต้องเออเออเจ็ดแสน
ข่อยรถเองแล้ว
นี่ยังใส่ต้นนมบ่เนี่ย
โอ้นี่บอลบอลเจ้าเจ้าจุอันนี้
แม่นแม่นตั้ง ตั้งกวดนม
เจ้าจุ
ไปนั่งเฉย
<laughs>
เออเจ้าจุเออพอดีเลย
เออตอนนั้น
เป็นได้บ่ท้องมีมักอยู่บ่
คัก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 
ถักได้เนาะบัดนี้แล้วเพิ่นสิเอาลูกอัน
บ่อยากป้าดู
ไปไปย่าง ย่างอยู่เดินนะ
คักเลยตัวนี้นะพอดีเลย
อ่า
เออเขาไปหันไปนี่ก็ได้แหละ
ฮะ
แม่นแม่น
แม่
เอาเฮาไปอัน
วันนี้มีลอกเห็นของแม่แค่ชื่อให้กันนั่นแหละพ่อได้หนึ่งข่าวหนึ่ง
เห็นเลย แม่นอันนั้นนอนเนาะอันนั้นแบบก็สบายคือกัน
อันนั้นน่ะตอนนั้นนอนใหญ่นอนเลยตัวนั้น
แม่น แบบนั้นก็สบายคือกัน
แต่ว่าต้องให้เพิ่นใหญ่อีกจักหน่อยตัวนั้น
แม่น แต่อันนี้ก็เอาแบบว่าเพิ่นนั่งหั่นเด้
งาม
นั่งเย็นๆเด้
งามสอง
แต่ค่อยว่าสีสีนี่งามเนาะ
หน่วยงามทั้งสอง
แต่ผ้านี่มันแกะออกซักได้บ่เอ้ย
ได้เลยได้
เออ
แก้วไป
ไม่บอกแค่นี้นี่น็อตอยู่นี่เด้อเอาน็อตตัวนี้ออกเด้
โอ้หันนอนแล้วก็แก้วไปซักได้
อืมแบบห้าเสียออกก็ได้เนาะ
ได้เลยอันนี้นะ
ตากไปซักได้
อื ม
อ่า
เก็บพับได้ แบบอยากเห็นน้องน้ำพิงก็ม้วนไว้
ม้วนไว้นี่เด้มันมี มันมีอันนั่นอยู่
มีติดอยู่เนาะ
แม่นบีบแท็บ โอ
ผัก
เออ
้
ดีเนาะ บ่ต้องแยกโต๊ะก็ได้เลยนี่เนาะ
คักว่ะ เอามันล็อกไว้เลยเด้
แม่นบ่ต้องหรอกเพราะว่าเพิ่นนั่นไว้อยู่
<laughs> โอ้ อันติงติงนั่นดังว่าหาสวุนเห็ดด้วยฮะ
เอา
เมื่อหรือบ่
เอาเมื่อไรทาง
คนแจ้งจับเจ้าเขาไม่ได้รับชอบเด้
เออ
สีได้เจ้าอ่ะ สีนี่บ่
สอง
เจ้าลองเข็นมึงดูตัวได้มอน
แล้วตอนน้อง น้องน้องบิวนั่งบ่ได้ดอกซั่น
แต่แต่แต่ว่ายางตัวนั้นบ่ดีแล้วทั้งหน้านะ
เนาะ
เอาตัวนั้นเถอะ
อ่า
ยามันยามันได้กุยเนาะ
อ๋อมันเอออย่างมันอยากพัว
แมน
ยังอยู่เตียงไว้อยู่ยังอยู่เตียงไว้
มันอยากพัว
อันนี้มันยังปีนใส่บ่เนี่ย
เอ๊ะ โอ้ตั้งแบบนั้นบ่
ตั้งเป็นแบบนั้นบ่
ไปตั้งเป็นแบบนั้นบ่
แบบเป็นอันนั้นมันซื่อๆเป็นเล็ก
ฮะ
มันยากหรือว่าตั้งเป็นแบบนั้นบ่ตัวนั้นก็เป็น
ขาว
มันเป็นคือกันนะเนาะ
เออ เป็นข้าวมันซื่อๆอันนี้นะ ข้าวซื่อๆนะเด้อ
เดี๋ยวอยู่มันอยู่มาล่อรุด
ปากแตกไม่ให้รอดลูกเจ้า
ปากแตกไปเองแล้ว
เอาเอากาวติดให้เพิ่นได้บ่
ได้ได้ได้แล้วที่นี่ว่า
เออ แม่นเพราะว่ามันมันคือ
แม่น เพราะว่ามันอ้ามันบ่งามเนาะแม่นอยู่มันนั่นกะแต่ว่ามันบ่งาม
การ
ฮะกราฟิกเลยดิ
นี่ เป็นห้า
<laughs> อ้าผู้ตีกันแหละผู้อยู่ในผู้ มานี่ เจ้าน่ะ จำกันบ่ได้บ่มานี่
เออเพิ่นว่า
เออ แต่เก่าเพิ่นอยู่เพิ่นอันเพิ่นอยู่ห้านเฮ็ดเล็บหั่นเด้
ได้จะรู้เอาอะไร
ตอนนี้แล้วนี่
นี่บอกแล้วเอาอะไรเพิ่นลูกกูมันชื่ออะไรหรือบ่เนาะเอาอะไรบ่
<laughs>
เอาเนาะเลือกค่ะ
อันพัดลมพัดพัดลมนี่โตเท่าไรนี่สีชมพูนี่
อัตริ
แมน
อัตริบอกอันใหญ่บอก
แมน โตสีชมพูนี่
เออพันหนึ่งเลย
พันหนึ่งที่เออพันเดียวหันบ่
มันบ่ถึกใช่ป่ะ หาแสนมื้อนั้นพอน้องเอกไปซื้อให้
เบาปะ พอบนขายเลยนั่นแหละคือแบบ
เออเออเออ
เอินสูงกันยาก
มีเงินก่อนสิมาเอา
นี่บ่บ่เราเลยบ่
<laughs> ฮะ
บ่เราเลย
บ่ถามชื่อเนาะว่าอยู่ถามชื่อ ตัวเล็ก สบายดีก่อนจะ ว่าภาษาเวียดบ่เป็นได้นี่
ฮัลโหลไปก่อนฮัลโหล
เฮ้ อันไปอยู่ห้านให้เล็บแล้วโอ้ยจำเพิ่นสิชน บ่จำกันได้บ่ จำกันได้ไหม ฮะจำกันได้บ่ หนีอีก
เดียวกันแล้ว
พาสบุญมาเบิ่งรถ บ่าวทองมีบ่าวทองมีตอนแรกโดดมาใส่ ชง
บ่ข่อย ช่วงว่างก็
<laughs> เท่าไรนั่นน่ะสีชมพูน่ะ
พันสาม
เขายังไงเขาเรียก
พันสี่เออเออ
ให้ให้เบิดหลอดบ่ได้บ่กาวนะ เสียเสียเมื่อไว้จอดอยู่เพื่อน <laughs>
นี่แล้วให้เลยเหรอวะ
ข่อยข่อยเสียเมื่อติดจอดอยู่เพื่อน
เสื้อรถแถมแถมกาว
<laughs> แถมกาว
เออ ตัวชิก้ามาได้ม่วงค่ะ
กลับมาประมาณบ่ายโมงบ่ายสอง
ที่เรียกถามว่าทางนี้ไม่อยู่ของยัง ถามถามเลยปะ
ใช่ พอใดหน้านี่นะ พันสี่ อ้ายังมีหาซิบหาเซิบอยู่บ่ไอ้ โอ้รถไฟน่ะคืองามแท้
อันนั้นรถ
<laughs>
พิดอยู่บ่
คักเนาะรถคันนี้
อาเจ้าอันดีเด้อคอยดีก็ได้คอย
คือสิแพงเนาะ บ่แม่นรถน้ำมันนี่แหละ งามเด้อ ข่อย อิซูซูกิบ่แม่นบ่ สีบัว แม่น้องวิวเพิ่นก็ซื้อให้น้องวิวเนาะ ซื้อให้น้องวิวบ่นี่นะ ป้าฮะ
เมื่อกี้พอดีสงกรานต์
โคตรโพถอยข่อยดูว่าคันหนึ่งสะ
คันใช่จ้ะ
ฮะ
สิ่งใช่คัน
เหยียบบาเดียวที่เฮ้ย
ไอเอาเอาเอาได้แต่ขึ้นแต่ขา
ดังกวบแล้วบ่ เอาเอานี่เป็นยังก่อนวะคนละคัน
นี่ไงแต่เพลงเนาะ
อืม แต่แต่น้ำผิงยังขี่บ่ได้อันนี้
แม่น
ใหญ่จักหน่อยพุ่นอันนี้
ย่อย
ซ้ำซ้ำน้องเปลวน้องเบลคนนี้ ที่ได้อัน ที่ได้แบบนี้กะสบุนแบบสุก แต่ว่ามันบ่มีหมองกันเนาะ
แม่น
เครื่องแถมเบ้ยบ่นี่นะนะฮะ
โอ้หมวกสามใบ
เฮ้ยมีน้ำเฮ้ย เฮ้ยคนละใบเฮ้ย
อ่ะลองลองลอง
คนละใบเฮ้ย
ลองเลย เดวิน สีเดียวกันเลยบ่
สีเดียวสีเดียว
โอ้ใจดีแท้หัน
สบาย
แถมหมวก
สบายเจ้าใบหนึ่งข่อยใบหนึ่ง
มาใส่กระเป๋า
ก็ใบสี่บ่
คนสี่คนดิ
คนสี่คน
แว่นตา
ฮะ
สาธุ
อ๋อ
งามเออ ซื้ออยู่เด้อ
คือคือแบบนี้ โอ้สบุญ ไปมีเสือให้เจ้าอีกสีเขียว
ค่ะ
หมวกหมวกว่ามีสีเขียวบ่เว้ย มี
เราให้ได้ยังได้สีเขียวอยู่
อ่า ให้ให้บาวทองมีตัวน่ะ
ได้มาตรงนี้ได้ค่ะ
อ่า
กำลังคือหาให้แม่มิกครู
พี่น้อง มีน้ำกินอีกเนาะ
คือ
คือคือคือ
จะลองใจขึ้นหนาขาว
บอก
พอมาเบิ่งรถ
มาเบิ่งรถมาเบิ่งรถ
โดย มีอย่างนั้นนะน้ำข่อยกินเนี่ย
เอาเอาจะถือซะ อ่าถอยรถได้หมวกพ่อแม่พี่น้องแบบซี่กับพ่อซื้ออยู่ โทรศัพท์อยู่ใช่เลย ของเจ้าบ่
บ่ของข่อย
โอ้ย ใช่ เบิ่งเบิ่งข่อยเบิ่งเบาะมันก่อน ตอนนั้นเบาะสีน้ำตาลคือคักแท้เบิ่งไปเบิ่งมาเออเดียวกันเนาะ
เดียวกันสีเดียวกัน
โอ้งามงามมา จ่ายเงินก่อนไปดิ
นี่จะหนับไป หนึ่งสองสามสี่ห้าหกขอบใจเด้อ
โดย
สบายใจแล้ว ไปแล้ว มาจากตอนไหน
บัดนี้คอยสิบอกเจ้าบัดนี้
แม่แต่ว่าเพิ่นสิฝากไว้นะ
ฝากไว้ คอยซื้อซื้อให้เจ้าได้สบุญ
ฮะ
คอยซื้อให้เจ้าได้
ชื่อข่อยบ่นี่นะ
แมนคอยบ่ได้ให้แต่หมวกได้คอยให้รถก็
อ๋อชื่อข่อยด้วยนี่ชื่อข่อยบ่นี่นะ
แมนให้น้องน้ำพิงปีใหม่ปีใหม่
ของก่อนปีใหม่บ่
ก่อนปีใหม่ปีใหม่ปีใหม่ลาวเนาะ ปีใหม่ลาวเพิ่นว่า
โดยโดย
มักอยู่บ่ ดีใจอยู่บ่เจ้ากะ
ไหนเรา
ใช่ใช่ว่าท้องมีไปแล้วบ่
เดี๋ยวนี้เข้ามาดูกันเลย
อืมมามาเข้ามาพี่ เข้ามาพี่เนาะ
บางนาหานเพิ่นรถยังหลายจ้ะ
เออ
เออข่อยคิดว่าจะเอิ้นมาเบิ่งชื่อเลยนะ
ว่า ว่า ดีใจว่าเจ้าก็ได้
โอ้จังว่าที่น้องหัว
ปีใหม่ว่าของขวัญน้องน้ำพิงว่าเนาะ เดี๋ยวสาวทองสิได้บอกสาวบุญว่าใครเป็นคน ซื้อให้น้องน้ำพิงเนาะ
โอ้ย
ได้หมวกให้พ่อให้แม่พ่อมได้คนละใบ <laughs> โอ้แม่นเวลาเข็นลูกเลยยกลูกหนีเลย <laughs> ก็เนาะ
โดย
บอกสาวบุญก่อนบัดนี้ แม่ กับแม่ฮักของสาวทองอีกแม่วอดเนาะ
โอ้โดย
ว่าซื้ออันของขวัญปีใหม่ให้น้องน้ำพิงแน่ว่า
โดย
เห็นได้ยินสาวบุญว่าอยากได้รถเข็นว่ารถเข็นแบบใส่น้องน้ำพิงอย่างสินะ
โดยรถเข็นนั้นมีอยู่คันหนึ่งตัวที่เมย์แค่เพิ่นชื่อให้
ก็เลย อันนั้นเป็นรถเข็นแบบนอนเนาะ
โดยมันเข็นแบบนอนแบบรถเข็นแบบไปเที่ยวไปยังกะตัวนั้นกับใช้ได้อยู่แต่ว่า
อืม
ได้ตัวนี้เพิ่มก็ยังดีใจ
ดีใจเนาะวันนี้
โดย
ให้บ่าวทองมีมานี่ดูดีใจว่าเจ้านะ หมวกหมวกสีเดียวก็เสือเจ้าเลย <laughs> เอาออกของเจ้าละ คนละใบเลยแมน
แม่น
เราให้สามข่อยคอซี่เยอะ คนละใบ
เขาเสือเลย
<laughs> เก่าก็เสือเลยเนาะว้าว
อ่าเนื้อเนื้อ
ได้ได้รถถีบให้ลูกผัดได้หมวกให้พ่อให้แม่อีกพ่อแม่พี่น้องว้าคุ้มคุ้มเนาะ
โอ้โดยนี่เป็นเงินของแม่วอนวะ
อัน แม่นของแม่วอนซื้อให้น้องน้ำพิงเพิ่นว่า
โดยโดยโดย
อันเสื้อผ้าอันของขวัญปีใหม่ ลาวเพิ่นว่าข่อยมาเห็นเจ้าข่อยกะ
บ่ได้บอกว่าอย่างยังมามาดิมาดิ ที่เรามายังมาดิมาดิมาบอกรถจะมาเสียงเพิ่นว่ะ
เรื่องได้ดีแน่
เออ แบบว่ามาพ่อเพิ่นพอดี ตอนแรกว่าสิรอรถลุงบุญมา จังสิซื้อเมื่อให้อยู่เพื่อนว่าบัดนี้ก็เลย เห็นพอดีก็เลยว่าห้องมาเลือกเบิ่งดูว่ะ
เป็นห้องมาพอดีเลยเซอร์ไพรส์
แม่น
อ่าเนาะ
มิด
โอ้ขอบคุณต้องขอบคุณขอบคุณทั้งแม่บอนหลายๆได้แม่เด้อขอให้แม่อยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งให้ร่ำรวยร่ำรวยเนาะโดยปีใหม่มาฮอดแล้วขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง
ให้สาวบุญเนาะ
สบายใจเนาะ
เนาะโดย ลูกดีใจได้รถเข็นให้ลูกสาวเลยโดย
เพิ่นก็คือสิ
เลย
นะขอบใจทั้งแม่หลายๆเนาะโดย
ดีใจหลาย โดยโดย แต่ท่องก็ขอขอบบุญขอบคุณทั้งแม่วอนเนาะที่ซื้อ
ขอบคุณแม่หลายๆ
รถเข็นให้สาวบุญหรือว่าแม่ แม่น้อง แม่น้องน้ำพิงก็พ่อน้องน้ำพิงเนาะ
โดย
ก็ได้หมวกก็ละใบอันนี้ จะท่องก็ได้น้ำอีกใบหนึ่งแล้วก็สบายก็ได้ใบหนึ่งเนาะ
เอาขึ้น
ก็ขอบบุญขอบคุณทั้งแม่วอนหลายหลายเนาะขอให้แม่วอนสุขภาพร่างกายแข็งแรง
เพิ่นเพิ่นแถมจะไปนะ สี่โอ้แถมหมวกสามใบขอสี่เลย
อย่าเจ็บอย่าจนขอให้ร่ำให้รวยตลอดไปเนาะพ่อแม่พี่น้อง
สาวทองเพิ่นซื้อให้
ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้สาวทองก็สิได้จบคลิปไปแล้วเนาะเพราะว่า
แถมซื้อรถกับเพิ่นแถมให้
หมวกงามบ่ เพิ่นแถมเพิ่นแถมรถ
อันนี้นะโมแม่นหมวกแพ้มหรือหมวกข่อยชื่อตัวนี้
อันนี้
อืม
เห็นไหม
อันนี้ขอเพิ่นขอเพิ่นเพิ่ม ดีใจเนาะพ่อแม่พี่น้อง
อ้าวอะไรกันต้อง
อันนี้เอาขึ้น
โอเค
ขอบใจ
ไว้ก่อนเลย
โดยโดยโดย ขอบใจเนาะก็มีแต่ให้แม่วอนอยู่สุขภาพร่างกายสบายดีนะกว่านี่ เอ้าใช่ก็ไม่ได้เห็น
ว่าว่า
ฮะ
ว่าจะไปฝากไว้เจ้าขึ้นบนรถด้วยแล้วเราอ่ะ
แม่นบ่อยากฝากได้สิเอาขึ้นไปไว้รถเลยว่ะ
เพิ่นบ่อยากฝากเนาะ เอาขึ้นไปน้ำของน้องวิวนะ
แม่นเอาน้องเอาน้อง
เพิ่นบ่ฝากได้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นเอาขึ้นรถไปรถ
น้องบิวสิน้องบิวสินั่งได้บ่
ตีกันได้
เฮ้อ
ได้
บ่
อืม
อยู่เบิ่งอยู่ว่าอยู่เป็นบ่
สินั่งได้บ่นั่นน่ะ
โอ้ยญาติของเขา
โหเนาะเพิ่นจะเอาขึ้นรถเลยตอนแรกว่าสิฝากไว้ห้านแม่มิกเพิ่นบ่ฝากไอ้สีบ่ฝาก
แต่เจ้าสิได้
<laughs> อย่าบอกนะสิเอาเข้าในรถป้า บ่ธรรมดาพ่อแม่พี่น้องว่าตรงนี้เอาเข้าในรถ
ตัวนี้มันเอาลงได้บ่วะ
<laughs> เอาลงได้ลงได้ไอ้มันมีน็อตเด้
โอ้
มีน็อตต้องหมุน
ต้องเอารถ
ป้าเบิ่งแน่เบิ่งแน่บ่ได้เอาไว้หลังกระบะเลยดูดิสิเอาเข้าใน
มันต้องเอาตัวนี้ลงก่อน
เพิ่นเอาเข้าบ่ได้บัดนี้ จำเป็นต้องเอาอยู่หลังกระบะ <laughs> ระวังรถเจ้าปิวเด้อ ฝากฝากบัดนี้เพิ่นย่านคนคิดว่าเพิ่นซื้อไปแจก เพิ่นสิฝากบัดนี้เนาะว่าโอ้ยว่าตรงนี้เพิ่น <laughs> คือจ้าว่าสิเปิดไว้ในรถพุ่นใดว่าธรรมดาเด้ว่าตรงนี้
ไปเอาตู้พระเจ้าให้อยากไล่ เป็นอะไรอีกแล้ววันนี้
หาเอาฝากไว้เนาะเพิ่นย่านเด็กน้อยอยากได้นำพ่อแม่พี่น้องเลย อ่าฮะ ป้านางโมกับมานี่ป้าใหญ่กับมานี่ มาครบเบิดบัดนี้ พากันมาได้ใช่เนี่ยตนั่งกินเพอตะกี้ผู้ ป้ากินยังเหิงก็เรียกแท้
เอาบ่ได้ซื้อกองบุญเลยเด้
ชื่อแล้ว อ๋อชื่อใหม่เลยบ่
ซื้อไหม
อืม
ตายแล้วบ่
ชื่อเรียบร้อยแล้ว แล้วเบิดแล้ว
ตายแล้วจ้า
ใบว่าเขาเปิดอยู่ไรห้านนั่นน่ะ
เปิดนะบ้านอีกเปิดอยู่แต่ เปิดอยู่แต่ว่าเราบ่อยู่ แล้วจะท้องสบายข่อยจะได้ไปเรียกก็ได้สิไปซื้ออันกระปุ้ยให้เพิ่นก่อน
อ๋อแล้วบ่อยู่ โดยโดยโดยโอเคเสเนาะ
โดยโดยว่าขอบใจหลายๆเด้อฝากของใจแม่ว่าน้ำเด้อเนาะ
โดยโดยโดยเดินทางปลอดภัยเนาะโดยโดยโดย
โดยโดยดีใจหลายได้เป็นของขวัญปีใหม่ให้น้องน้ำพิงเลย
ขอบใจหลายๆโดยโดย
มีสั่งไว้หกสามพัน
<laughs>
ตอนแรกพ่อจะเอาขึ้นรถนะบอย
อ่ะบ่ได้เอาขึ้นธรรมดาที่เอาเข่าในรถ
เขาวิตตี้มันยาว
เออเข่าบวิดโอเคเนาะบัดนี้จะบุญก็ได้
ไปก่อนนะไปซื้อเครื่องเงินเพื่อไปเพื่อมาอีก
สบายกันสิ โดยโดย ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้สะท้องก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สะท้องคือเก่าเนาะ จะได้ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนกราบคำว่าสบายดีเบิร์สกูจะคนเด้อเนาะ